เก่ามากบอกอายุเลยอ่ะตายแล้วโอเคอ่ะเข้าช่วง ไบร์ทวิน คิว แอนด์ เอ นะจ๊ะ
ครับผม
ครับ
นี้ตอนนี้เราได้เลือกคำถาม
อืม ครับ
ครับ
สิบหกคำถามโดนใจมาจากเอ่อกิจกรรมบน
อ่า
Twitter เรียบร้อยแล้วนะคะเอามาถามฉันในวันนี้
อืมเออ
อ่ามา
<laughs> ล้อเล่นถามพี่ไบร์ทพี่วินสิอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็น
ได้ครับ
part part เนาะเราจะเริ่มแปลคำถามแรกก่อน
อืม ได้ครับ
มาคำถามที่หนึ่ง คำถามที่หนึ่งมาจากคุณ จัดอะออน พี่เอ๊ะขอโทษนะคะถ้าอ่านผิดเพราะว่าเป็นภาษาไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะนี่มาเป็นภาษาอังกฤษอีกโง่เลยนะคะถามมาว่า
ครับ
ถ้าให้คะแนนฝีมือการทำอาหารของอีกฝ่าย อีกฝ่ายนะจ๊ะ
อืม
อ่า
เต็มสิบให้เท่าไหร่
อืมอืม
โห
อ่ะพี่ไบร์ทก่อนให้พี่วิน
เป็นปริศนามากๆเลยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เคยกิน
ใช่
ไม่เคย
จริง
เราไม่เคย
ไม่เคยกิน
เหรอ
เราไม่เคยกินของกันแล้วกันเอ้ยหมายถึงไม่เคยกิน
ไม่เคยกินไม่เคยกินไม่เคยกินเออ
ไม่เคยกินฝีมือ
<laughs> กินอาหารที่อีกฝ่ายหนึ่งทำ
จริงปะเนี่ยทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเห็นมันทำอาหารนะ
อ้าวมากะลองล่ะ
ฮะอ๋ออันนี้เป็นขนมขนม
อ๋อมันก็
อ่านับก็นับได้ไหม
ขนมมันขนม มันอร่อยน้ำเต็มสิบเลย
โอ้อันนั้นคือให้เต็มสิบเลย
<laughs> อ่า
โดยเฉพาะรสซอสคาราเมลครับ
อ๋อ
โอ้โห
อ่ะให้พี่วินเต็มสิบอ่ะ
ตาโต
เอ้ยมีใต้โต๊ะเหรอใต้โต๊ะงั้นพี่วินไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยไม่เคย
เฮ้ยแล้วยังไงแล้วอ่ะลองลองคิดดูก็ได้ว่า
ไม่เคยเลย
อืม
อย่างเงี้ย คนคนเนี้ย ทำอาหารแล้วน่าจะได้กี่คะแนน
อ่า โห
มันต้องมีหนังต่ำเก้า
ผมว่าหก
เออ
<laughs> เอาเก้าเลยเหรอ
เออหรือถ้ารักมากก็ให้ไปเลยเต็มสิบเลย
ไม่รู้ ชี้ชี้ชี้นำไปก่อน
ผมว่าแปดแล้วกัน
อ่ะแปด
เฮ้ยทำไมแปดอ่ะ
อ่าเพราะว่าผมผมเห็นลีลาในการทำใน Life at Lunch อยู่
อ่า
อ๋อเหรอ
อ่าว่ายังพอแบบทำได้
อ
โอเค
อ่าเพราะแต่
่า
ครับผม
ว่ายังไม่เคยลองชิมเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะลองชิม
อืมอืม
อ่า
ก็อาจจะเป็นสิบก็ได้
อ่า
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่
แค่เห็นก็แปดแล้วเนาะ
ใช
ครับอื่ม
ถ้าได้จริงๆก็อาจจะสิบ
ถูกครับ
อ่า
<laughs> แต่ให้คะแนนนี้ตามตามใจตัวเองหรือเปล่าเออตามใจตัวเองหรือเปล่าอ่ะมาต่อคนที่สองนะคะมาจากคุณไบร์ทวินพรีดิก
อืม
อยากถามน้องทั้งสองคนว่าถ้าได้รับภารกิจไปในป่าเหมือนกัน
ครับ ไปในป่า
ครับ
ใช่ไปในป่าเหมือนกันแบบที่ต้องแยกกันคนละจุดจะเลือกสิ่งของจาก
อืม ครับ
Lazada หกหก เลือกได้หกชิ้น
โหหกชิ้นเลยเหรอ
ที่จำเป็น
โอ้
คุณจะเลือกอะไรให้อีกคน
ลาซาด้ามีเครื่องบินไหม
อ่ะมีแต่เป็นเครื่องบินจำลองนะเป็นแบบเออเล็กๆอ่ะเออ
อ๋อไม่รอดไม่ได้ไม่ได้
เราต้องเลือกให้อีกฝ่ายหนึ่งนะหกชิ้น อ่ะก็ตรงนี้วัดกันได้เลยว่าจะแกงแกงพี่แกงน้องกันหรือเปล่า
ไม่เราต้องเราต้องรอดครับ
เออเราจะรออ่ะพี่วินพี่วินเลือกอะไรหกอย่างให้พี่ไบ
อืม
ผมเลือกนี่ก่อนเลย
ร์ท อ่ะ
ช้อนส้อม
เออช้อนส้อม
เอาไว้กินไง
นั่นคือในหกอย่างที่สำคัญ
อ่ะ อ้าว
คุณต้องกินไหมเวลาคุณแบบอยู่ในป่าเนี่ยคุณแบบหิวขึ้นมา
เออ
ใช้มือก็ได้
คุณทำไง เดี๋ยวมันสกปรก
เออ เป็นห่วงจะเป็น
เป็นห่วงเดี๋ยว
แต่แต่แต่นอนพื้น
เออเป็นห่วง <laughs> ก็เดี๋ยวสิของอย่างอื่นยังไม่มาไงอย่างแรกเป็นช้อน
อ๋อโอเค
เออใช่ใช่ใช่
ส้อมก่อนอ่ะ
โอเค อืม
พี่ไบร์ทอย่างที่หนึ่งเลือกให้พี่วิน
อ่าโทรศัพท์
โทรศัพท์
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่มีสัญญาณนะ
ผมไม่ได้บอกเนี่ย
เออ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 ไม่ได้บอกไม่ไม่ได้เอาไปโทรด้วยนะให้เล่นเกมงู
อ่า อ๋อ
เลือกโทรศัพท์ให้จะได้โทรหาเขาเหรอ
เออโทรศัพท์โทรศัพท์ โทรกับโทรแจ้งตำรวจสิ
โทรได้ตำรวจอ้าวพี่วินอย่างที่สองเลือกให้พี่ไบร์ท
อย่างที่สองใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อ
เมื่อกี้เขาบอกเขานอนพื้นแล้วนะ เป็นห่วงเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องมาเตียง
เอาฟูกไหม
ซื้อให้แต่ต้องขนเข้าไปเองนะ
อะไรยังไง
เอานี่ดีกว่าไฟแช็ก
อ่
อ่า
อืม
า
อืม
เผื่อไปทำประโยชน์ได้
อ่ะ
อ่า
อ่า
กลางคืนมันมืดๆเนาะ
ใช่ ถูกครับ
เหงาๆก็ดูเล่นอย่างนี้
เผาป่าไปเลย
ว่า
ป่า
เผาไปเลยอ่ะอย่างที่สองคือไฟแช็ก
อืม ครับผม
ครับ
พี่บายอย่างที่สองให้น้องวิน
อืม เอ่อเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวโป๊
โอ้
ถูกไหมเราต้องเราต้องรักษาความอุ่นของ
ย
เอา
อ่า
ร่างกาย
แล้วตอนเข้าไปไม่มีเสื้อผ้าเหรอ
ไม่อยากให้ใคร
เขาไม่ได้ให้ไม่บอกเนี่ย
ไม่มี
อ๋อโอเค
เออเขาให้เสื้อผ้าเราเวลาเล่นน้ำหรือว่าเออไม่อยากให้ใครเห็น
อ่า อืม
อ่าโอเคโอเค
เรือนร่างนั่นเอง
รองทงรองเท้าจะได้ไม่โดนอะไรบาด
ไม่เสื้อผ้ากับรองเท้าคนละชิ้นกันนะ
งั้นเปลี่ยนเป็นรองเท้า
อ่ารองเท้าก็คือพี่วินใส่รองเท้าอย่างเดียวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วย
แล้วคือ อย่างเดียวก็วนแค่ผ้า
รองเท้าสำคัญกว่า
<laughs> ก็คือวันพีซไปเลยพี่วินใส่แค่รองเท้าอย่างอื่นโป๊
ครับผม เป็นบูทข้อยาวถึงนี่
โอ้
จะได้มิดชิดหน่อย
อ่า
อ่าโอเค
ครับผม
พี่วินอย่างที่สาม
เออ เข็มทิศแล้วกัน
อ๋อ
เฮ้ย
อ่า
ถูก
แล้วโทรศัพท์ที่ให้ไปอะ
<laughs>
ไม่
เอาเหรอ
คือผมเทคโนโลยีให้โทรศัพท์โทรศัพท์มีทุกอย่างไม่ให้เข็ม
ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
อ่า
ทิศมา เอ็งกูเป็นทาซานเหรอ
เออ เออ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวไปกำใบไม้แล้วก็โปรยเอาว่าลมมาทางไหน
ไม่ กำลังคิดภาพยืนอยู่กลางป่าแล้วมีช้อนส้อมมัน
เข็มทิศ
ต้องไปทางไหน
ช้อนส้อมไฟแช็กเข็มทิศเออพกพาง่ายหมดเลย เอาเราอย่างที่สามให้เขา
อ่าเอา อ่า ไฟแช็กแล้วกันไฟแช็กเหมือนกันรู้สึกรู้สึก
อ่าไฟแช็ก
อ่า
ว่าสำคัญการจุดไฟมันยาก
อ่าแต่ในป่าก็คือไม่มีต้นไม้เลยนะ
ครับอืม เออ
ไม่มีฟืนไม่มีอะไรเลยนะ
ป่าอะไรอ่ะ
ป่าช้าป่าช้า ไม่ใช่อ่ะให้ไฟแช็กเหมือนกันโอเคขอขอย่นเหลือแค่คนละสามอันเนาะรวมกันเป็นแค่หก
อ่ะ ก็
อ่า
อันนะ
คือตายคู่
อ่า ไม่ไม่ได้อะไรชุดปฐมพยาบาลอะไรก็คือไม่มีเลย
มีบูทข้อยาว
อ่าก็ยาวอยู่โอเคมาคนที่สามนะคะจากคุณพัน
ครับ
underscore เค เอส นะคะ
อืม
ถามว่าในกอง เอฟ โฟร์ ใครแสบที่สุดคะ
โอ้โห
อันนี้ให้ให้สุ่มหัวกันได้หรือว่าถ้าจะตอบกันคนละคำตอบก็ได้ ใครแสบที่สุดขอเป็นเอ่อในเรื่องของ
ผม เรื่อง
วีรกรรมในการป่วนคนอื่น ในการแบบเออ
ป่วนเนาะมันป่วนนะไม่ค่อยมีแต่ถ้าผมว่าใครแสบผมว่าตูแสบ
ตูบอกนี่เราบอกว่าตูแสบ
อืมตู
พี่วินล่ะ
ผมว่า อื
ไอดิว
ม
แต่ถามดิวกับนานี้มาถามดิวกับนานี้มาเขาบอกว่าคุณแสบอยู่นะ
<laughs> ไม่ ไม่เลยครับ
<laughs> เขาบอกว่าเออคุณมีความขี้แกล้งอยู่เหมือนกันนะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอเออไม่เคยเหรอใช่ปะพี่วินใช่ก็ใช่ใบปะ
ไม่เคย
ไม่นะไม่
ไม่เหรอแล้วเราเราว่าใครแสบสุด
ไม่เคย ผมว่าผมอะ
ใช่ตัวเองเหรอเ
อืม
ผมว่า
ป็นตัวเองอ่ะทำไมเป็นตัว
คือ
เอ้ยแต่
เองอ่ะ
พูด
แต่นี่แต่นี่ถ้าเกิดเรื่องแกล้งแบบแกล้งจุกแกล้งจิ๊กอ่ะอันนี้ชอบแกล้ง
ผมอะเออถ้าเรื่องแกล้งแกล้งจูแกล้งจิกผมอะชอบแกล้ง
อืม
อ่า
ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าชอบแกล้งใครที่สุด
อืม ชอบแกล้งใครที่สุดแกล้งหมดอะ
ผู้กำกับไปเลย
<laughs> ใช่โดนเยอะต้องกลับจะโดนเยอะหน่อย
เออ โดนเยอะสุดเลยอ่ะทำไมเราถึงบอกว่าเป็นตู
ครับ ไม่รู้เลยน้องแบบน้องแสบน้องแบบน้องเคย
ตูดูแล้วน่าจะโดนคนแกล้งมากกว่านะแต่ทำไมกลายเป็น
ตูแกล้งเวิร์กช็อปตูจิกหัว
จริงเหรอ เฮ้ย เขาจะไม่ได้แกล้งก็ได้คือเขาจะเป็น
<laughs> เขาอินในโบสถ์เขาอินในโบสถ์
เออ
บทไม่มี
เออบทเลย
มานอกบทแทนในบทไม่ยอมให้ทำร้ายใช่ไหมมามานอกบทแทนเลย
ไม่มีตู นี่ไม่ไหวแล้ว จริง
เดี๋ยวนะตูหรือนักมวยปั้ม
ๆตูตู
ตูหรือเดอะร็อกทำไมมันดูโหดร้ายขนาดนั้นโอเคเป็นตู
ครับ
อ่ะมาคำถามต่อมานะคะ ไบร์ทวินหนึ่งสองสี่สองเก้าหกสี่ศูนย์อันนี้เป็นชื่อเขานะคะ
อืม อ๋อ ขอโทษเขานึก
อ๋อ
อันนี้เป็นชื่อเขา
ว่าเรียก
อ๋อ
นะคะหวยเพิ่งออกไปแล้วด้วยนะคะไม่ไม่ต้องจำไปเล่นกันนะคะถามว่าอยากถามว่าถ้าโลกแตกพรุ่งนี้น้องไบร์ทกับน้องวินจะทำอะไรกินกันวันนี้อีกแล้ว
โห
จะทำอะไรกินกันคะวันนี้
โอ้แต่ โลกแตกคนนี้เราคิดเรื่องกินกันใช่ไหม
เออสุดท้ายเลยสำคัญสุดเลยเราจะได้แบบอิ่มๆจะทำอะไรกิน
เรื่องนี้สำคัญ
อืม
เมนูที่ชอบก็ได้หรือ
ผมอยากอยากไปกินอันนี้ครับไอ้ทุเรียนนางพญา
ผม
อุ้ยไม่ทำเองด้วยแต่ไปเลย
ไม่ทำ ใช่ไปซื้อมา
ทุเรียนภูเขาไฟไหม
คือ <laughs> ใช่
ทุเรียนนางพญาเหรอเท่าไหร่อ่ะแพงปะ
ลูกละแสน
หู
ใช่ผมเห็นในข่าวอ่ะคืออยากลองว่าเฮ้ยมันจะขนาดไหน
นะครับได้ยินกันแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับเมทาวินทุเรียนนะ
เออ
เออไม่ต้องครับไม่ต้อง
ครับ
<laughs> ไม่ต้องฮะ
เรื่องลบไม่ไม่ใช่
โลกยังไม่แตก
ไม่ใช่ไม่ใช่วินนะพี่อีทพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นรถบรรทุกนะคะที่มารับน้องอ่ะเพราะข้างหลังจะได้ขนทุเรียนด้วยเออแต่นักกินทุเรียน
ครับ
อืม
นางพญาเออ
อืมอืมอยากลองครับ
อ่ะพี่ไบร์ทล่ะอยากกินอะไร
ผม หมูกระทะแล้วกันครับ
เอ้ยทำไมเป็นหมูกระทะ
เฮ้ย
มันได้นั่งคุยกัน
อ๋อโอ
เอ้อ
นั่งคุยกันส่งท้าย
ตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงคืนไปเลย ยาว
<laughs> คุยกันทั้งวันไปเลย
<laughs> ก่อน ก่อนโลกแตกก็คุยคุยคุยไปเลยอย่างนี้
ๆใช่มันจะได้แบบนั่งเสวนากันก่อน
อ่าโอเค
ครับ
อันนี้ นะคะฟังหรือฟังไม่แน่ใจนะคะถามว่าเพลงที่ชอบที่สุดตอนนี้คือเพลงอะไรคะอันนี้ตอบก่อนเลยตอนนี้ติดเพลงวินมาก
ครับ
จริงเหรอครับ
อืม
ใช่ฉันร้องในไลน์แอดลันไปแบบตลอดเวลา
เหรอเพลงไหนครับ
โอ้ อะไรนะ
เพลงไหนครับ
ไม่อยากให้ใครมาฆ่า
อะไรนะ
เฮ้ย
ใช่
อ่าโอเคคำถามต่อมาคนที่หกนะคะคุณ never get อ่าฮะ never get to love หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถามว่าถ้าสามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้อยากจะรู้อะไรมากที่สุด
อืม อืม รหัสเข้าแอปธนาคาร ได้ไหม
<laughs> เรานี่มิจฉาชีพเหมือนกันนะ
ใช่
<laughs> แล้วไม่ใช่ของไบร์ทนะของเอ้ยไม่ใช่ของวินนะของพ่อด้วย
ถูกครับผม ประมาณนี้
ไม่เอาหมดเลยเหรอ
หมดเอาหมด
โอ้โห
เออนี่ฉลาด
โอภาสเอกขจรไม่เหลือ
เออฉลาดเกมโกงแบ่งแบ่งด้วยนะ
ได้ครับ
เออเออโอเคพี่พี่วินล่ะอยาก
บ้า
ครับ
จะรู้อะไรของพี่ไบร์ทมากที่สุด
โอ้ เอ่อ
เอาไหมเราเอาคืนไหมเขาปล้นเราไปแล้ว
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มกันเลย
อยากจะรู้อะไรมากสุดได้หมดเลยนะทุกเรื่องอันนี้คือเขาบอกว่า
เรื่องการทำงานแล้วกันครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าว่าแบบเขามี
ไม่คุยไม่คุยเครียดเครียดเครียด
มีมีความคิดยังไงในการ ทำงาน ต่างๆอืมครับ
อ่าเป็นคนเครียดป่ะปกติเวลาทำงาน
เครียด
เครียดเหรอ
เครียดอยู่เครียดอยู่ครับ
เอ้ย
จริงจังครับตั้งใจครับ
อ่า ตั้งใจหรือไม่ได้อ่านบทมา
ตั้งใจ
ตั้งใจอ๋อโอเคนี่เห็นเขาเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานใช่ไหมอืมโอเค
ใช่ ครับใช่ครับ
ได้ดูตอบคนละแบบกันเลยนะรู้เลยนะว่าแต่ละคนเป็นยังไง กันเฮ้ย O U N G นะคะยี่สิบเก้า
อืม
ถามว่าถ้ามีคนขอซื้ออาเมดเบลลี่สิบล้านบาท
โอ้
จะขายไหม
ส่งที่ไหนครับ
อะไรนะ
ส่งที่ไหน
<laughs> ส่งฟรีทั่วไทยเหมือน Lazada ด้วย ส่งผ่าน Lazada เลย
ครับผมมีคูปองส่วนลดไลน์
เออสิบล้านจะขายไหม
ไม่ขาย
อ่า
ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
บอกให้พามายังไม่พามามาให้
ขายห้าล้านพอแพงไหม
<laughs> สิบล้านไม่ขายขายห้าล้าน
บ้าไม่ขายไม่ขายรัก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 เป็นแบบเป็นครอบครัวแล้ว
อ๋อ เออ
เรา
อืม
อุ้ย
ตีค่าไม่ได้ครับผม
พี่วินล่ะ
ไม่ขายเหมือนกันครับ
โอ้
ขายเก้าล้านเลยกัน
<laughs> นี่เขาเอาห้านะ
ผมว่ามากเลย
นะ เออ เอาเก้าเอาเก้าไม่ขายเนาะใช่ไหม
เอาเล่นไม่ขายไม่ขายครับไม่ขาย
โอ้ มัน
อืมมันมันรักไปละ
ทำงานดีกว่า
เนาะใช่ไหมโอเค
ครับ
อ่ะมาทุกคน
อืม
คำถามเป็นแบบคร่าวๆก่อนเนาะครึ่งหนึ่งนะคะตอนนี้ทุกคนที่ดูอยู่นะคะใน
อ่า ครับ
ครับ
ไลฟ์ไลฟ์นะคะเขา จะมี balloon voucher นะคะ balloon voucher คูปองส่วนลด
อืม
อืม
หกร้อยหกสิบหก บาทนะคะแจกกันเก็บไว้นะคะเอาไปช็อปกันในแคมเปญ
ครับ
Lazada หกหก ในวันที่ หกถึงแปด มิถุนายนนี้นะใครที่ยังดูอยู่ใน Lazada เอ้ยยังอยู่อยู่ใน Facebook นะคะไม่แน่ใจว่า
อ่า
อ่า
ตอนนี้ตัดตัดไปแล้วเนาะย้ายมาอยู่กันที่ร้านไลฟ์หมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะคะเก็บ
ครับ
balloon voucher กันนะคะนี่ที่สำคัญ
อืมครับผม
ครับผม
ท้ายไลฟ์นี้
ท้ายไลฟ์นี้นะครับเรายังมีกิจกรรมแจกของขวัญด้วยนะครับเป็นของขวัญที่พร้อมลายเซ็นของพวกเราทั้งสองคน
จะมี อืม
อืม
ด้วยครับ
ถูกต้องค่ะแจกอะไร
อืม
ครับเมื่อกี้เซ็นสดๆเลยเมื่อกี้
เขาจะแจกอะไร อ๋อ
ใช่ อ่ะ
รูป
อ่า
อ่าครับผมรูป
มีอีกซึ่งมีรอดูเลยนะคะ
ใช่ ครับผมโทษที
เราอาจจะแรงมากนะคะอ่ะตอนนี้เรามีโปรดีๆนะคะจาก Lazada นะคะมาบอกคุณผู้ชมกันดีกว่านะคะเมื่อกี้ย้ำกันไปแล้วนะย้ำหลายรอบเลยขอย้ำอีกเพราะว่ามันคุ้มมากเธอ
ถูกครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเซลล์ใหญ่ที่สุดกลางปีนี้นะคะกับ
ใช่ครับ
Lazada แจก Lazada โบนัสนะคะลดสูงสุดกว่า
อืม
สามพันหกร้อย บาทต่อหนึ่งคนนะเธอ
โห
ครับผมเยอะมาก
ลดแบบต่อหนึ่งคนเลยนะคะ
เยอะมาก
อืม
พร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะคะแถมยังขนสินค้าทุกหมวดหมู่นะคะมาแจกนะคะ นี่ง่ายมากเข้าไปเก็บอ๋อ Lazada โบนัสนะคะนี่เห็นไหมเอ่ย นี่
อืม
เข้าไปที่แอป Lazada นะคะนี่คุณจะเห็นอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางจอเนาะนี่ตรงกลางเป็นหกหกนะคะเห็นเลขหกหกนะคะคุณแตะไปเลย นี่ กดแตะไปเลยจ้า นี่มันก็จะขึ้นนะคะพอคุณเก็บแล้วมันก็จะขึ้นมาตอนนี้คุณมีส่วนลดแล้วกี่บาทนะคะ มีโบนัสแล้วนี่เก็บไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะซึ่ง
ครับ
อันนี้จริงๆเขาเก็บได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานเธอเก็บ
อืม
กันเลยจ้ะหนึ่งห้าหกวันที่หกก็เก็บได้เจ็ดก็เก็บได้นะคะใช้ได้จนถึงวันที่แปดนั่นเอง
อืม อ่าครับ
โอ
ครับผมและยังไม่หมด้แค่นั้นนะครับในวันที่หกมิถุนายนนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
Lazada เนี่ยเขายังใจดีแจกคูปองส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ
โอ้โห
นะครับถึงหกร้อยหกสิบหกบาทเลยอันนี้เก็บง่ายเหมือนกันครับเดี๋ยว
อืม
ใช้ได้เลยครับวันที่หกถึงแปดมิถุนายนนี้ครับผม
ครับ
ซึ่ง
จะมีสองรอบ
ถูกต้องเขาจะเก็บได้วันที่หกสองรอบนะคะรอบแรก
ครับ สิบโมงเช้าครับผมและรอบที่สอง หกโมงเย็นนะครับก็เข้าไปเก็บกันได้ระวังหมดนะครับ
เธอ everybody must know Lazada จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะจ๊ะ
ใช่ โอ้โห ได้ครับ
ค่าแอร์แพงมาก
ค่าแอร์มันแพงมากเพราะประเทศไทยมันร้อนแบบ ร้อนแบบโอ้โหที่สุดอ่ะอ๋อ Lazada ใจดีมากแจกค่าน้ำค่าไฟให้ทุกคนแล้วก็จ่ายผ่าน
ครับครับ
Lazada เลยนะคะในวันที่หกถึงวันที่แปดนั่นเองอ่
ครับผม
ครับ
าโอเคมา คุณเนี่ยจะได้กดจิ้มกันรัวๆเลยนะเอาคูปองเอาอันเนี้ยไปใช้ลดใน Lazada หกหกได้อีกนะคะเรียกว่า โอเค มา
มา
ตอบคำถามกันต่อเราแจกไปแล้วนะโบนัสนะเดี๋ยวเรามาให้แบบเออ นะจ๊ะจากคุณฝ้าย บี เอ็น หนึ่ง นะจ๊ะถามว่าพี่ไบร์ทกับพี่วินคิดว่า Lazada หกหก นี้วางแผนจะซื้ออะไรบ้างถ้าสมมุติเลือกซื้อให้กันได้หนึ่งชิ้นจะเลือกซื้ออะไร
อืม
อืมโอ้
เข็มทิศ
เอ้ยเข็มทิศ
อ่า
จะได้จูงไปเที่ยว
ทุกครั้งที่จูงน้องหมาก็จะได้คิดถึงพี่ไบร์ทด้วย
แต่
เหมือนมองมองหมาก็มองเห็นไบร์ทด้วย
โอ้หน้าลอยมาเลย
เออ
เอ๊ะ
ดูชอบใจดูชอบใจ
ไม่ชอบเลย มา
พี่วินล่ะซื้ออะไรให้พี่ไบร์ท
เอ่อ
อย่าบอกว่าใส่
ตู้เย็นแล้วกัน
อ่ะตู้เย็น
อ๋อ นึกว่าจะตอบว่าใส่จูงน้องแมว
ให้
เป็นตู้เย็นเหรอทำไมล่ะ
ใช่เห็นเขาบ่นอยู่ว่าอยากได้ตู้เย็น
อ่าดูดู
เฮ้ย
ใช่
ดูตู้เย็นอยู่
ครับ
ไปบ่นกับวินว่าอยากได้ตู้เย็น
ไม่
บ่นงึมงำงึมงำ เท่ากับรถบรรทุกพรุ่งนี้ไม่ได้มีแค่ตู้เย็น
มีทุเรียนมีตู้เย็นที่มีทุเรียนอยู่ข้างในเลยมาพร้อมมาพร้อมแบ่งกันได้เลยอ่ะโอเคคำถามที่สิบนะจ๊ะจากคุณชาลิดาสองสี่สี่สองแปดเก้าแปดศูนย์นะจ๊ะ ไหมมีไหม
ดูของตัวเองก็หัวปั่นแล้วครับ
แต่ถ้า collab กันก็อาจจะ
อาจจะ
อาจจะครับแน่ๆ
เออ
รอดู
ฮะ
เออรอดู
อืม
รอดูนะครับหกหกนะครับ
เนาะ
Lazada นะครับอย่าลืมเราแจกไม่ใช่
วันวันที่หกอีกอีกไม่กี่วัน ทอทอผ้าทันไหม เพื่อเราเนี่ยเอออ่ะโอเค อ่ะได้เลยตอนนี้นะจ๊ะถามไปแล้วสิบคำถามเนาะตอนนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจสนใจมากๆนะคะอยากให้คุณได้สนใจด้วยนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ดูเลยครับ
จริง หก มิถุนายนนี้ หกโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ